สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับคืนนี้เนื้อหาของรายการเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคเอดส์นะครับผมเชื่อว่าในชีวิตเป็นพิธีกรมาน่าจะได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มา ไม่น้อยกว่า 15-20 ปีแล้วด้วยสิ่งต่างๆที่ได้เห็นได้ฟังได้รู้เนี่ยก็มีความเชื่ออีกอย่างว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่รณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงเรื่องราวนี้ว่าเราจะเตรียมตัวจะป้องกันจะระวังจะทำอะไรอย่างไรมากมายจนผมเชื่อว่าคนหลายคนก็จะรู้สึกแบบเดียวกันว่า เรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่บรรเทาเบาบางแล้วก็ดีขึ้นแล้วในทุกวันนี้เพราะว่าความรู้ได้ถูกเผยแพร่ไปมากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ในความเป็นจริงมันมีข้อมูลที่ น่าจะนึกถึงอย่างยิ่งก็คือว่ามีข้อมูลจากองค์การสหประชาชาตินะครับหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับด้านโรคเอดส์ของเขาเนี่ยให้ข้อมูลสถิติไว้ว่าประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อสะสมเนี่ย ประมาณ 1.5 ล้านคน ฟังดูก็ เฮ้ยไม่ใช่เรื่องน้อยแล้วนะไม่ 1.5 ล้านคนประมาณได้ประมาณไหนครับ1จังหวัดใหญ่ๆเลยครับ เยอะนะฮะเยอะทีเดียวและข้อมูลอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าด้วยรายได้ของประชากรของประเทศไทยเราที่มากขึ้นกว่าสมัยก่อนเรากำลังหลุดจากประเทศที่ถูกจัดให้เป็นประเทศด้อยพัฒนาหรืออะไรก็ตามแต่เราจะกลายเป็นประเทศอีกระดับหนึ่งซึ่ง ชาติต่างๆที่เคยให้ความช่วยเหลือ ให้ทุนในการดูแลรณรงค์ป้องกันอะไรต่างๆนานาก็จะเริ่มเข้าสู่กลไกของการลดจำนวนการให้ทุนในขณะที่สถานการณ์เอดส์ของเราไม่ได้ดีอย่างที่เราจินตนาการไว้มันยังมีปัญหาอยู่เราจะแก้ไขอย่างไรเราจะเจอกับอะไรอย่างไรเราจะเตรียมตัวอย่างไรหรือเราจะช่วยกันอย่างไรวันนี้จะคุยกับผู้ที่อยู่ในการทำงานแบบนี้มามีข้อมูลมีประสบการณ์มีความรู้ครับคุณนิพาชมภูป่าจากมูลนิธิรักไทยและคุณดนัยลินจงรัตน์ผู้อำนวยการสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยครับเชิญครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ตบมือเนี่ยเข้าใจแต่วีดวิวนี่ยังกับดาราศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้เลยนะฮะสองท่านมาจากสององค์กร
ค่ะ ใช่
ครับ
ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วเอาทีละอันก่อนนะฟ้าสีรุ้งก่อน
ตั้งแต่ปี 2542 ครับ
254อู้ก็
18 ปี
18 ปีเป็นสมาคมใช่ไหมนี่
ครับผม เป็นสมาคมครับ
มีสมาชิกมีอะไรเยอะไหม
เป็นสมาคมที่ทำเรื่องความหลากหลายทางเพศสมาชิกก็จะเป็นชายรักชาย
ครับ อ่า
สาวประเภท2นะครับแล้วก็หญิงรักหญิงเป็นหลักแต่ก็จะมีผู้ชายผู้หญิงอยู่ในนี้ด้วยครับ
อ่า ฮะ
ค่ะ
โอเคอันนี้อีกมูลนิธิ
ใช่
มูล
อันนี้เป็นมูลนิธิ
มูลนิธิรักไทยค่ะ
ครับเป็นยังไงครับ
ค่ะก็จะทำงานเรื่องหลายๆเรื่องนะคะแต่เรื่องที่สำคัญณตอนนี้คือเรื่องสุขภาพ
ครับ อ่า
นะคะเรื่อง HIV/AIDS เรื่องวัณโรคและเรื่องมาลาเรียนะคะเราทำงานกับเด็กเยาวชนผู้หญิงนะคะซึ่งเป็นผู้ด้อยโอกาสและเผชิญปัญหาเรื่องของสุขภาพอนามัยการเจริญพันธุ์และก็
ฮะ ฮะ
HIV/AIDS ค่ะ
ด้วยอุดมการณ์ของสองหน่วยงาน
ค่ะ
ก็เลยได้ทำงานด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะมันมีเป้าหมายเดียวกันว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้แหละ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จะทำอย่างไรให้มันลดลงที่เมื่อกี้ผมเกริ่นนี่ถูกต้องหมดใช่ไหมฮะเรามี 1.5
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ล้าน และเรา
สะสม 1.5 ล้านครับแต่ว่าที่ยัง
ฮะ
ใช่
มีชีวิตอยู่เนี่ยประมาณ 500,000
เกือบ500,000 คน
อ๋อเดี๋ยว
ครับผม
นะแปลว่า
ค่ะ
500,000 ยังอยู่
ใช่
ไม่ได้อยู่ 1.5 ล้าน
ไม่ครับ 1.5 ล้านเป็นตัวเลขสะสม
ค่ะ 1.5 ล้านเป็นตัวเลขสะสมซึ่งตั้งแต่ประเทศไทยพบว่ามีผู้ติดเชื้อ
ใช่
อ๋อผมนึกว่าเรามีอยู่ตอนนี้
นะคะ ไม่ใช่ค่ะ
เรามีอยู่
ค่ะ
ครับ
500,000 ถ้าถามว่าเทียบกับชาติอื่นๆในเอเชียด้วยกัน
ค่ะ
เราถือว่าน้อยหรือเราปานกลางหรือเรายังไงครับ
โอ้เราเยอะมากในโซนเอเชียนี้นะคะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อันดับประมาณสัก
ต้นโซนแดงเลยครับเพราะว่าบ้านเราเป็นเหมือนฮับของภูมิภาคนี้นะครับ
ต้นๆเลยล่ะค่ะโซนค่ะ
ครับ
ใครๆก็มาลันลาได้ในบ้านเราใช่ไหมฮะเพราะ
ใช่ใช่
อ่า
ฉะนั้นก็เขาก็จะมาแล้วก็ฝากรอยโรคเอาไว้
โอเคเชิญนั่งครับเดี๋ยวเราคุยกันว่าสถานการณ์เป็นไง
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณนิพากับคุณดนัย
ค่ะ
มีชื่อเล่นไหมฮะจะได้เรียกง่ายขึ้น
ชื่ออุค่ะ
คุณอุกับคุณ
ค่ะ
เมียวครับ
สถานการณ์ที่เราเป็นก็คือสิ่งที่ผมได้เกริ่นมาหน่อยหนึ่งแต่ผมอยากฟังจากปากสองท่านขอภาพรวมก่อน
ค่ะ
พศ 2527 ครับ
ตั้งแต่ปี 2527 นะคะที่เรารู้ว่าเรามีผู้ติดเชื้อ
2 7 6 0 33 ปี
ครับ
ใช่ค่ะ33 ปี
ฮะ
นะคะแล้วก็จังหวะนั้นเองประเทศไทยก็เริ่มมีการตื่นตัวมีผู้ติดเชื้อ
อ่า
นะคะแล้วก็มี เรื่องของการที่มี ทำยังไงผู้ติดเชื้อเข้าถึงยาก็มีเรื่องของยาต้านไวรัสเกิดขึ้นในปี 30 แล้วก็ในปี 34 เนี่ยตอนที่ท่านอนันต์ปัญญาทุนท่านเป็นนายกก็มีวาระแห่งชาติว่าด้วยเอดส์ชาติขึ้นมา
เป็นนายก ก็คือรณรงค์กันอย่างมากมายเลยล่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้ความรู้เอ่ยอะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
และ
ขออนุญาตเพิ่ม
เชิญ
ค่ะค่ะ
เติมครับจะต้องบอกว่าปี
นะเชิญ
2527 เนี่ย
ค่ะ
พบครั้งแรกเนี่ยพบในกลุ่มชายรักชายนะครับ
นี่
เขาบอกชายรักชายกับใช้เข็มฉีดยา
ครั้งแรกเลย
อ๋อชายรักชายไหม
ชายรักชายเลยค่ะ
คนแรกเลยชายรัก
ก่อน
ใช่
ชายแต่
เลย
ใช่
ต้องบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยจนกระทั่งประมาณสักปี 50 เนี่ยครับ
ค่ะ
ถึงจะเกิดงานรณรงค์ในชายรักชายจริงๆ
ครับ
ขึ้นมานะครับ
ก่อนปี 27 เนี่ยเราจะเจอว่า เป็นคู่สามีภรรยา
ใช่
นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อก็จะเยอะนะคะแล้วหลังจากนั้นมียาต้านเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีกลุ่มเป้าหมายเกิดขึ้นซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเข้าถึงยาก
อืม อืม ครับ
นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายนะคะ ผู้ที่ใช้สารเสพติดชนิดฉีดหรือแม้แต่แรงงานประชากรข้ามชาติที่เข้ามาในประเทศไทยซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้าถึงยากตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาได้แต่ในขณะเดียวกันมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในเวลาเดียวกันค่ะ
พวกใช้ อ๋อโอเค ฟังจากอย่างนี้คือข้อดีขึ้นของเราก็คือว่ากระบวนการการรักษาของเราเนี่ย
ค่ะ ใช่
การดูแลให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้เนี่ยดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับ ตรวจฟรีครับ
เราสามารถมีการตรวจฟรี
ตรว จฟรีรักษาฟี
รักษาฟร
เราสามารถรักษาฟรีมี
รี มียาคุณภาพดีด้วย
ยาคุณภาพดีผลิตในไทย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โดยที่ผู้ป่วยจะสามารถมีชีวิตต่อไปอย่าง
เหมือนปกติ
เหมือนคนปกติ
ปกติ
เลย
ได้
ทุกอย่าง
จนกระทั่งเฒ่าชะแลแก่ชราใช่ครับ
โดยรัฐดูแล
ใช่ค่ะ
แต่เงื่อนไขสำคัญคือบ้านเราเนี่ยครับ ฟรีทุกอย่างเลยแต่ไม่ไปตรวจไม่รักษาจนกระทั่งแบบเจ็บป่วยใกล้เสียชีวิตนะครับถึงจะเข้าไปสู่การตรวจการรักษาอันนี้เป็นปัญหา
อันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่
เป็นปัญหา
ของคนไทยประเทศไทยใช่
จนทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
คนไทยมีความรู้ถามทุกคนก็ได้นะคะติด HIV ได้ยังไงนะคะมี3ทางทุกคนรู้
ทางเพศสัมพันธ์ทางเข็มใช้เข็มฉีดยาแล้วอันที่สามแม่
ค่ะ จากแม่สู่
แม่สู่
สู่ลูก
ลูก
ลูกครับ
อ๋อโอเค
นะคะ
มันไม่ได้ติดง่าย
ไม่ติดง่ายแต่ก็ไม่ยากที่จะติดนะฮะใช่
โอเคถูกต้อง
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคนั่นเป็นปัญหาหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมเกริ่นก็คือว่าไอการช่วยเหลือองค์กรแบบคุณน้องทั้งสองท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมเข้าใจว่าคงมีอีกหลายองค์กรเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วบางองค์กรก็ได้รับเงินสนับสนุนจากชาติอื่นๆมาก่อน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะไม่ได้แล้วเหรอฮะยังไงฮะ
ก็บ้านเรานะครับเป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงใช่ไหมครับที่เราเรียกว่า middle income upper
แล้วมันทำไมฮะ
ซึ่งต่างชาติเนี่ยก็จะลดการช่วยเหลือในประเทศไทยลง
ครับ
ประเทศเราเนี่ยครับต้องเตรียมความพร้อมในการดูแลตัวเองให้ได้
ครับ
ภายในไม่กี่ปีเนี่ยฮะ
ค่ะที่ผ่านมาต้องบอกว่าภาครัฐจะให้ความสำคัญในเรื่องของการวิจัยการรักษาผู้ป่วยแล้วก็ภาคประชาสังคมเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่ทำงานเชิงป้องกันแต่เงินงบป้องกันเนี่ยมาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่
เกือบ 100%
เกือบ 100%
คือรัฐไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้งบไปในการรักษาซะเยอะ
ใช่ใช่จะมีแนวโน้มว่าจะลด
ใช่ ใช่
จะลดลง
ลงใน 1-3 ปีนี้
งานเชิงป้องกันอ่อนลงเนี่ยครับอัตราการติดเชื้อก็สูงขึ้นแน่ๆครับ
ครับ แปลว่าสิ่งที่ผมคิดหรือท่านผู้ชมทางบ้านหลายคนอาจจะคิดเหมือนผมว่า
อ่า
เฮ้ยมันคงดีขึ้นแล้วล่ะมันคงมีไม่เยอะหรอกมันคงอะไรในฐานะคุณเป็นคนที่ทำงานเห็นจริงตัวจริง
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ผมคิดผิดใช่ไหม
ใช
ประเทศไทย่ประสบความสำเร็จนะคะจากการทำงานเกือบ30 ปีที่ผ่านมาคือ
ครับ
อืม
มันวัดผลได้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะสามารถป้องกันการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้รับรางวัลที่2ของโลก
ของโลกต่อจากคิวบาครับ
นะคะต่อจากคิวบา
เมื่อก่อนเนี่ยจากแม่สู่ลูกจะติดเชื้อประมาณ 30% ครับแต่
30%
ครับ
ว่าตอนนี้เราลดเหลือ 2% ได้
2%
โอ้
ใช่
ใช่แม่
อันนี้เพราะอะไร
พอได้รับยาต้านไวรัส
เทคโนโลยีทาง
รับยาต้านไวรัสถ้าแม่เข้าถึงบริการค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเราทำดีๆทุกกลุ่มจะลดลงได้
ใช
ใช่ครับ
เกิดเป็นโครง่การอะไรร่วมกันให้ผมบอกชื่อโครงการ
อีกนิดพิชิตเอดส์ almost zero
นี่ ใช่มี
AIDS Almost Zero
zero มันเป็นพันธสัญญาในระดับโลกเลยก็ได้ว่าเราจะยุติเอดส์ให้ได้ในปี 2573
ครับ
คือไม่ติดเชื้อรายใหม่แต่เอาเข้าจริงๆคือลดให้มีผู้ติดเชื้อไม่ถึง 1,000 คนต่อปีปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 คนนะครับ
ค่ะ
2 คือไม่ตายจากเอดส์แล้วก็ไม่มี
สอง
ไม่ถูก
การตีตา
ตีตรา จริง
ตีตราคือ
ตีตราคือการตีตราภายในของตัวเองที่จะเข้าถึงกระบวนการรักษาและการตีตราจากทุกๆคนในสังคมยุติ
หนอตีตรามีทั้งคนอื่นตีเรา
แล้วเราก็ตี
ใช่ค่ะ
และเราตีตัวเอง
ตัวเองใช่
เราตีตัวเองด้วย
เราตีตัวเองเช่นสมมติผมเป็นแล้วผมคิดยังไง
โอ๊ย
ฉันคงแย่แล้วล่ะฉันคงไม่ดี
ก็
เป็นเพราะฉันไม่ดีนี่แหละเลยไปเอา
อ่า
HIV มาใส่ตัวเอง
ฉันเลยติดโรคนี้
ใช
ใช่อัน่นี้เรียกว่าตีตาภายใน
ฉันอย่าไปรักษาเลยช่างหัวมัน
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือตีตาตัวเอง
ค่ะ ใช
ใช่
่
แยกเป็นกลุ่มให้ฟังหน่อยฮะกลุ่มของผู้คนที่อยู่ในกลุ่มติดเชื้อเนี่ยมันแบ่งเป็นกลุ่มไหนยังไงแล้วอันไหนน่าเป็นห่วงขนาดไหนยังไง
โลกเราแบ่งเป็นโซนๆใช่ไหมครับถ้านอกเหนือจากโซนเอเชียเนี่ยจะในกลุ่มทั่วไปหมดเลย
คนธรรมดาไม่แบ่งกลุ่มอะไรเลย
ใช่แต่พอเป็นโซนเอเชียเนี่ยมันจะระบาดอยู่ในเฉพาะกลุ่มเพราะเรื่องการตีตาเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
มันจะชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่ทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มชายรักชาย
อือฮึ
กับผู้หญิงข้าม
กลุ่มที่หนึ่งคือชายรักชาย
ชายรักชาย
ชายรักชายผู้หญิงข้ามเพศกลุ่มที่ 2
เดี๋ยวเอาทีละอันเลยชายรักชายผู้หญิงข้ามเพศตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับ
ก็เป็นกลุ่มที่มีอัตราการติดเชื้อใหม่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ
สูงกว่ากลุ่มอื่นๆ
สูงกว่ากลุ่มอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณ เดินมา10คน3คนจะมีการติดเชื้อรายใหม่
เฮ้ย ไม่จริงนะ
ก็เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นพี่ดู
ในห้องนี้ก็เกิน 10แล้ว
ใช่
ฮะ
อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเราเชื่อว่าเราทำให้ดีขึ้นได้
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ผมนึกว่าการรณรงค์อันนี้น้อยขึ้นหรือน้อยลงหรือมากขึ้นเมื่อเทียบกับ30
ค่ะ
ปีที่แล้วครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มชายรักชายกับสาวประเภท2 เนี่ย
ครับครับ
ไม่ได้รับความสนใจครับเพราะฉะนั้นสถิติมันไม่ค่อยมีเราเพิ่งมาทำสถิติกันใช
อ๋อเขาก็ช่างหัวเธอแล้วแต่เธอ่
หลังปี 50 นี้เองครับที่เรามาทำสถิติด้วยกัน
ใช่
อ๋อโอเคนั่นอันที่หนึ่งกลุ่มที่สองนะครับ
ค่ะกลุ่มที่2เป็นผู้ใช้สารเสพติดชนิดฉีดค่ะการเข้าถึงผู้ใช้ยาเนี่ยนะคะจะยากและเข้าถึงยากใช่ค่ะ
ผมว่ายากเพราะว่าเขาต้องหนีกฎหมายด้วย
คือตอนนี้บ้านเรายังมีนโยบายคนใช้สารเสพติดเป็นอาชญากรครับแต่
อืม ใช่
เอาเขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงๆเราพยายามทำให้เป็นผู้ป่วยไง
เป็นผู้ป่วย
เขาก็เลยหนีทั้งตำรวจหนีทั้งระบบด้วย
หนีทั้งตัว่เองหนีทั้งระบบหนีทั้งกฎหมาย
ใช ใช่
ทำให้ไม่เข้าถึงการป้องกัน
กลุ่มนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกแล้ว
กลุ่มนี้เพิ่มขึ้น
ก็เพิ่มขึ้นครับ ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่100คนเนี่ย
อือฮึ
ครับ
จะเป็นกลุ่มชายรักชายกับสาวประเภท2เมื่อกี้ประมาณ40กว่าคน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นผู้ใช้เข็มฉีดยาเนี่ย20กว่าคน
20กว่า
โอเคกลุ่มที่3ครับ
กลุ่มที่3เป็นประชากรแรงงานข้ามชาติถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีถึง3 ล้านคน แต่ขึ้นทะเบียนจริงๆประมาณ 200,000 กว่า
ติดเท่าแล้ว
อันนี้เฉพาะผู้ขึ้นทะเบียนและผู้ติดตามล่ะคะ
แล้วคนเหล่านี้จะเหมือนมนุษย์ล่องหนซะด้วยเพราะเขาไม่มีตัวตนอยู่ในประเทศนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใน
ตามในเชิงกฎหมาย
ในเชิงกฎหมายในเชิงกฎอันเนี้ยเมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่มีสิทธิการเข้าถึงการรักษา
เชิงกฎหมายใช่
ครับ
นะคะอันนี้ก็เข้าถึงยาก2ก็คือว่านอกจากไม่มีการเข้าถึงการรักษาแล้วเนี่ยบางทีก็อยู่ในสถานประกอบการ
ครับ
นะคะไม่สามารถที่จะออกมานอกพื้นที่เพราะเป็นเรื่องของกฎหมายอีก
ครับหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนก็ยิ่งไม่เจอกันใหญ่เลย
นะคะอันนี้ใช่ค่ะ อันเนี้ย ใช่ค่ะภาษาที่ไม่เข้าใจก็เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงบริการ
โอเค3ละ4
พนักงานบริการทางเพศ ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกันนะครับมีเรื่องการตีตาจากสังคมการตีตาจากกฎหมายส่งเสริมให้เกิดการตีตาตัวเองอะสภาพแวดล้อมเนี่ย
โอเค ก็จะไม่เข้าถึงอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
แต่กลุ่มนี้เราสามารถสมมติเป็นองค์กรแบบมูลนิธิหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
คุณสามารถเข้าไปหาเขาได้ที่สถานบริการเลยไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะให้เข้าไปหาได้ง่ายๆนะครับถ้าไม่มีความไว้วางใจต้องเป็นเพื่อนเขา
ใช่ยากมาก ใช่
เขาถึงยอมคุยด้วยถ้าอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้มาคุยกับเราเนี่ยในเรื่องที่มันมีการตีตาใน
อืม
ไม่กล้าคุยอยู่แล้ว
สังคมเนี่ยไม่คุยด้วยอยู่แล้ว
เปล่านะฉันไม่ใช่แบบที่เธอมาพูดหรอกฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ฮะ
<chuckles>
กลุ่มสุดท้าย
เป็น คู่สมรส
คือผู้ชายผู้หญิงในสถาบันการสมรส
ที่แต่งงานเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ตัวเลขตามมาติดๆนะครับ
ฮะ
ตามมาติดๆ
จริงๆ
จริงเหรอ
คือคู่สามี
จริงครับ
เพิ่มขึ้นเหรอฮะ
ภรรยาเนี่ย
เพิ่ม
ทำไม
เพิ่ม
ขึ้นครับ
มันมาได้ยังไงอะครับ
ขึ้น เพราะความไว้ใจอะค่ะ
ความเชื่อว่าแฟนฉัน
ความเชื่อไว้ฉันคงไม่ไปนอนกับใครคงไม่มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยกับใครคงไม่มีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอะต้องถามว่า คุณไว้ใจความไว้ใจอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่เราก็ต้องป้องกัน
โอเคนี่คือ5กลุ่มที่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
มีความพยายามที่จะเข้าไปทำสิ่งเหล่านี้เป็นรูปธรรมไหมฮะไปตั้งศูนย์ไปตั้งหน่วยหรือไปรณรงค์ไปทำอะไรเท่าที่หน่วยงานของทั้งสองท่านได้มีมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อือฮึ อือฮึ
ก็ถ้าเป็นของชุมชนชายรักชายกับสาวประเภท2เนี่ยครับ
ครับ
เราก็ทำงานรณรงค์เชิงรุกนะครับคือเขาไปหาเพื่อนเพื่อให้ข้อมูลด้านการ
ครับ
อือฮึ
ป้องกันแล้วก็เชิญชวนมาตรวจอย่างสม่ำเสมอปีละ2 ครั้งเนี่ยทำมาตลอดเลยว่าป้อง
คุณจะไปหาที่ไหนยังไงอะ
โอ้เรารู้กันเพราะเราเป็นคนพวกเดียวกันมองตาก็เข้าใจรู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะทีนี้
ในโซเชียลหรือในอะไร
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่อันนี้ผมอยากรู้จริงๆว่าสมมติเราอยากรณรงค์ให้เขาได้ความรู้ให้เขาได้ระวังหรือว่าให้เขาได้ตรวจเลือดให้เขาได้หรือถ้าติดเชื้อคุณก็สามารถได้
เออ อะฮะ
ถ้า
มันจะไปหายังไงอ่ะ
สำหรับชายรักชายเนี่ยถ้าเป็น 15 ปีที่แล้วต้องไปในพื้นที่สาธารณะ10
อะฮะ
ปีที่แล้วต้องไปในเธคผับบาร์ซาวน่า5
อืม
ปีมาเนี้ยแอปพลิเคชันมันมาครับไม่ใช่แค่ชายรักชายนะผู้หญิงผู้ชายก็มีแอปที่แบบใช้คุยกันใช่ไหม
เฮ้ยผมเคยเห็น
ใช่อันเนี้ย
นี่
เคยใช้ไหมคะ
ไม่เคยฮะเคย
<chuckles>
แต่เคยเห็น เพื่อนร่วมงานช่างแต่งหน้าเขามี
ค่ะ
ใช่
เขาเปิดปั๊บเขาจะมีแบบว่า
ใช่ๆ
ได้
เกย์แบบนี้ในระยะ200 เมตรทางซ้าย
อะฮะใช่ๆ
เดินไปหาได้เลย
เดินไปหาได้
ๆใช
ได้ใช่
เลยอ๋อโอเคมีแอ่ปแบบนี้
น่าดีใจกับเพื่อนร่วมงานนะครับแสดงว่าเซ็กยัง
อา
active อยู่ แต่ว่าการมี
ครับ
sex active เนี่ยแหละครับมันต้องรู้จักวิธีการป้องกันตัวเอง
ป้องกัน
แล้วพอถึงเวลานั้นต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจใช่ไหมฮะและที่สำคัญแค่ป้องกันไม่พอพี่ดูเดี๋ยวนี้ต้องไปตรวจอย่างน้อยปีละ2
ครับ
ปีละ 2 ครั้งสิ่งที่เราพยายามทำงานนะคะในภาคประชาสังคมคือเราสร้างทางเลือกให้กับผู้รับบริการที่เป็นกลุ่มประชากรต่างๆเราพยายามสร้างศูนย์สุขภาพชุมชนโดยอย่างที่น้องเมียวพูดก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเพื่อนเราอยู่ที่ไหน
ครั้ง
คือมันจะมีความรู้สึกเป็นเพื่อนกันมากกว่าการตีตรา
ใช่ค่ะเพื่อนเราอยู่ที่ไหนแล้วเราพยายามที่จะเข้าไปให้ความรู้กับเพื่อนจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือช่องทางทางกายภาพ
เดี๋ยวศูนย์นี้ต้องมี อาคารสถานที่
ต้องมีต้องมีต้องมีเผื่อเป็นทางเลือกให้เขาอยากมานั่งคุย
มันยังอะไรยังไงไหม เป็นศูนย์เลย ชื่อว่าอะไรศูนย์สุขภาพชุมชน
ศูนย์สุขภาพชุมชน
ใช่ครับ
ดำเนินการโดยองค์กรเอกชนแบบนี้
ใช่แล้วก็เป็นศูนย์นั้นก็จะเป็นคนให้บริการให้คำปรึกษาโดยเป็นชายรักชาย
ใช่
อ่า
เป็น
Sex work
ผู้ใช้ยาเสพติด
อ่าฮะ
นะเป็นเพื่อนด้วยกันที่เคยมีชุดประสบการณ์อย่างนี้
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับศูนย์สุขภาพชุมชนมากเลยคือการดูแลหลังการตรวจคือถ้าเป็นลบทำยังไงให้เพื่อนเราเป็นลบยาวนานที่สุด
ใช่
ทำไงให้อยู่ยาวนานโดยไม่มีเชื้อได้นาน
มี
ใช่
ใช
ที่สุด
ต้องการถุงยางต้องการสารหล่อลื่น
่
ครับ
ต้องการยาที่ทานเพื่อการป้องกัน
ใช่
ครับ
หรือว่าต้องการทานยาเปรปคล้ายๆยาคุมฉุกเฉินคือถ้าเสี่ยงปุ๊บถุงแตก
เรารู้ว่าเรามีความเสี่ยง
ต้องมาภายใน 72ชั่วโมง
แล้วคุณจะกินยานี้ก่อน
กินให้เร็วที่สุด กินไป 28วันอย่างนี้ก็เป็นยา
ค่ะ
มันกลายเป็นดาบสองคมไหมมันเลยไม่ใส่ถุง
ด้านการป้อง โอ้ยพี่ดู
ถือมือเปล่าตลอด
แสดงว่าแบบนี้เราหาคนไม่ถูกไงถ้า
มันคิด
มันควรจะทำทั้งสองอย่างใช่ไหมไม่ใช่ว่า
เขาใส่ ควรทำทั้งสองอย่างแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือถ้าเขาใช้ถุงดีอยู่แล้วสนับสนุนการใช้ถุง
อืม การใช้ถุงและกินยาเพรปด้วย
มีถุงดีถุงไม่ดีด้วยเหรอครับ
คือถ้าเขาใช้ไม่สม่ำเสมอไงใช้ไม่ทุกครั้ง
ใช้ไม่ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าเขามีความเสี่ยง
ครับ
เราต้อง offer เครื่องมือในการป้องกันมากขึ้น
อืม ใช่
อันนี้อยู่ในศูนย์สุขภาพมี
ใช่
ค่ะ
เยอะไหมศูนย์แบบนี้
ตอนนี้เนี่ยเป็นโครงการนำร่องในประเทศไทยมี7แห่งครับ
มี 7 ที่แต่ในขณะ
เชียงใหม่ 2 กรุงเทพ2พัทยา2สงขลา1แต่มีความหวังว่าจะขยายไปในชุมชนต่างๆของพวกเรา
2 แต่ว่าศูนย์ให้บริการสุขภาพอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ใช่อยู่กับที่นะคะเราก็สามารถใช่ค่ะคือมีศูนย์อยู่แล้วก็จัดบริการโมบายในพื้นที่ที่เพื่อนอยู่ชุมชนหรือชุมคนที่อยู่ตรงนั้นอย่างเช่นว่าในพื้นที่นั้นนะคะมีชายรักชายเยอะหรือมีแรงงานเยอะ
เอาเหรอเป็น หน่วยเคลื่อนที่ ครับ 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 ครับ
ก็เข้าไปให้บริการให้ความรู้และก็ตรวจสุขภาพตรวจ HIV ได้ด้วย
อืม อืม
นอกจากได้ความรู้ได้รับการตรวจแล้วมันถึงใจกว่าพี่ดู
ทำไมอ่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่ภาครัฐออกเองเนี่ยไปออกให้บริการที่เทค4
มัน มีถึงใจด้วย
ทุ่มกลับแต่เพื่อนเรามาเที่ยว5
อ่าฮะ
ทุ่มเที่ยงคืนเงี้ย
อ๋อคุณรู้ว่าพฤติกรรมจริงเป็น
ใช
วิถีชีวิตของเขาใช่ค่ะ
อย่างไร วิถีชีวิตจริงเขาเป็นอย่างไรเราจะ
เรา
ค่ะ
ให้ความรู้ได้
จะได้แบบสนับแบ่บไปตรวจให้เขาเลย
ใช
มีมานานยังครับ
ถึงที่
ศูนย์แบบนี้
คือถ้าเป็นเรื่องศูนย์สุขภาพชุมชนเนี่ยพยายามทำกันมาประมาณ 3-4 ปีนี้เองครับ
3 ปี
อ๋อไม่นาน
3 ปี
แล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถ้ามีศูนย์สุขภาพชุมชนเนี่ยเราเพิ่มเรื่องการป้องกันและการดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นใช่
การเข้าถึงเพื่อนได้เยอะมากขึ้น นะคะ
อะไรเป็น ต้นเหตุที่ทำให้ตัวเลขเราไม่ดีขึ้นในระดับที่น่าพอใจ ทัศนะอะไรแบบไหนของคนไทยทำไมมันถึงยังผมก็นึกว่าเฮ้ยมันโหรณรงค์กันมา 20-30 ปีมันต้อง เฮ้ยดีกว่านี้สิอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องทัศนคตินะคะ
ทัศนคติแบบไหนครับ
พอรู้ว่าตัวเองมี HIV ก็ตำหนิตัวเองนะคะ อันเนี้ยเป็นส่วนสำคัญที่เข้าถึงการรักษาช้า
ครับ
และไม่รับกินยาก็รู้เร็วรักษาเร็วก็ไม่สามารถป้องกันได้ดีมากมาย
ครับ
นะอันที่สองคือเราเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยเราทำงานเอดส์มาตั้ง 20 ปี แต่ในขณะเดียวกันนะคนในสังคมท่านไม่ได้อยู่วงการ HIV เอดส์ก็จะบอกว่า HIV เป็นเรื่องน่ารังเกียจไม่ใช่ทัศนะเรื่อง HIV อย่างเดียว เป็นทัศนะความเป็นเพศ
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อนอกจาก HIV แล้วอ่ะเป็นชายรักชาย เป็นแรงงานนะคะเป็นผู้ใช้ยาเสพติดอ่ะสมน้ำหน้าเขาที่เป็น นะคะ
มีนิดๆอยู่ในใจโดยไม่ได้
มีนิดๆอยู่ในใจ
ไป
พูดออกมา
สมแล้วล่ะที่เป็นอย่างนั้น
แสวงหามาเองนี่
อันเนี้ยนะคะเป็นอันนึงที่เราตีตรามัน double double แล้วทำให้คนเหล่านี้ถูกตีตราซ้ำนะคะทำให้บริการที่เขาเข้าไปเนี่ย
นี่คือเรื่องใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ใช่เรื่องใหญ่สุด
ใช่
เรื่องนี้เราจะแก้ไงครับ นี่
<laughs> เรื่องนี้เหรอคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องทำให้คนในประเทศมีความเข้าใจนะคะว่าเรื่อง HIV ใครก็เป็นได้
ใช่
นะคะแล้วใครก็รักษาได้เหมือนกัน เพราะนั้นผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก HIV หรือติดเชื้อมานะเขาไม่ใช่คนที่ไม่ดี เราเองก็มีสิทธิ์ที่ติดเชื้อได้ถ้าเรามีความเสี่ยง
ครับ
นะคะ
รวมทั้งเรื่องของการจัดบริการที่เป็นมิตรเนาะทั้ง
ใช่
ครับ
งานเชิงรุกงานตรวจแล้วก็งานดูแลรักษาหลังการตรวจเนี่ยครับก็ต้องให้เพียงพอแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้อะครับ
โอเคเห็นบอกว่ามีแนวทางของหลักของการทำงานเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาได้จริง R R T T R อะไรเนี่ยคืออะไรฮะหลักการทำงานอะไรฮะ
คือ list recruit test treat retain list คือเข้าถึงเพื่อนที่เสี่ยง ชวนมาตรวจ
Recruit
คือ recruit แล้วก็ตรวจ
Test
คือ test treat คือเมื่อเป็นก็รักษา
รักษา
retain ก็คือถ้าเป็น retain negative คือให้กลับมาตรวจทุก 6 เดือน
รักษาสภาพรักษา
แล้วก็ใช่แล้วก็อย่าติด HIV เลยตลอดชีวิตแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นบวกจากการตรวจใช่ไหมครับรู้ว่าบวกเนี่ยก็อยู่ในระบบการรักษาเพราะว่ายาก็ฟรีเนาะถ้าตัวเองเข้าสู่การรักษาเนี่ยร่างกายตัวเองก็แข็งแรง
ครับ ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันก็ลดโอกาสในการถ่ายทอดเชื้อไปสู่คนอื่นด้วยใช่
อ๋อนี่คือหลักการทำงาน
ใช่
ซึ่งถ้าทำได้อย่างนี้โดยตัดทัศนะที่บอกมาเมื่อกี้ได้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่
จะดีขึ้นแน่นอนครับ
ใช่
ๆแต่คราวนี้มันกำลังจะ งบประมาณจาก
จะลดลง
ใช่
คนอื่นที่จะมาช่วยจะหายไป
ค่ะ
ก็จะต้องบอกว่างบประมาณในประเทศเราที่มาจากรัฐเนี่ยครับจะมุ่งเน้นไปที่การตรวจเนาะกับการรักษา
การรักษาเป็นหลัก
ฮะ
ซึ่งจริงๆก็มีปัญหาอยู่นะที่เราบอกเมื่อกี้ว่าคนก็ไม่ยอมไปตรวจไม่ยอมไปรักษาใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่ยังดีที่มีเงินในขณะที่ Lead กับ Recruit เมื่อกี้ครับคือเข้าถึงแล้วชวนมาตรวจเนี่ย
ครับครับ
เราใช้เงินเกือบ 100% มาจากต่างประเทศ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเกือบ 100% เลย
ใช่ค่ะ เกือบ 100%
แล้วตอนนี้เราเป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงเนี่ยเขากำลังจะตัดความช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นถ้าเขาตัดความช่วยเหลือเราแล้วเราไม่เตรียมตัวเนี่ย
เราจะหาย2กระบวนการบน
สองอันแรกที่เราจะเข้าถึงเพื่อน
เหลือแต่รักษาละ
ใช่ R 2ตัวจะหายไปแล้วเราจะทำยังไง
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่
เราเลยคิดว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาของประเทศเพราะว่าไม่มีการดำเนินการเรื่องการป้องกัน
ใช่
นะคะแล้วเราจะต้องพยายามที่จะรวมตัวกันนะคะเพื่อจะระดมทุนในประเทศว่าทุกคนมีส่วนที่จะป้องกันและแก้ไขประเทศคนในประเทศตัวเองได้ด้วยตัวเองแทนจะพึ่งต่างประเทศ
อืม อืม
ใช่ครับ
ทั้งหมดนะคะ
แล้วก็เลยเกิดออกมาเป็นโครงการอีกนิดพิชิตเอดส์หรือว่า Almost Zero นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเหมือนที่เราบอกว่า เขาลดการช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นจริงๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักเนี่ยคือภาคธุรกิจเลยการที่รายได้ปานกลางค่อนข้างสูงเนี่ยหมายความว่าเรามีรายได้มากขึ้นภาคธุรกิจเติบโตมากขึ้น
เรามีความสำเร็จทางธุรกิจ
ใช่เพราะฉะนั้นภาคธุรกิจควรมีส่วนร่วมในการมาแก้ไขปัญหาเรื่อง
ค่ะ
HIV AIDS เนี่ยนะครับ
เห็นด้วยว่าตอนนี้ก็คงต้องช่วยกันเองหมายถึงว่าภาคธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะสำหรับผมนะควรจะมาเป็นสนับสนุนองค์กรแบบนี้
ครับ
ใช่
ครับ
จะเป็นบริจาคเงินก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นองค์กรการกุศลอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
บริจาคเงินก็ได้หรือหน่วยงานใหญ่ๆก็เป็นผู้สนับสนุนก็ได้ผมว่า
distribute ให้เลย
ค่ะ
มันคือภาพลักษณ์ที่ดีเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มีอยู่จริง
ใช่ ครับ
มีกรณีที่ประทับใจไหมครับในการทำงานที่พอจะเล่าให้ฟังได้สักเคสสองเคส
เจอเคสหนึ่งค่ะ เป็นแม่ที่ต้องดูแลลูก2คน
อืม
นะคะแล้วก็ติดเชื้อ HIV แล้วก็เป็นผู้ใช้ยาด้วย double นะคะแล้วก็เป็นแรงงานด้วยไม่มีสิทธิบัตรในการเข้าถึงการรักษา
โอ้น่ากลัวอยู่ทีเดียวเป็นสับเซต3กลุ่มเลย
ใช่ค่ะแต่ชุมชนเห็นปัญหาและเห็นความสำคัญพยายามที่จะระดมทุนช่วยซื้อบัตรสุขภาพ
ครับ
ให้กับเคสนี้ต้องข้ามเข
ขึ้นอยู่กับผอ.
ตไปซื้ออีกที่หนึ่งซึ่งถ้าข้ามเขตเราต้องโดนจับแต่มีน้ำใจของคนไทยที่เป็นหน่วยงานราชการก็พยายามที่เอาใส่รถไปว่าเป็นราชการนะคะ
คืออยากช่วยชีวิตเขาแหละ
อยากช่วยชีวิตเขาเพื่อให้รับยา
ครับ
นะคะเราคุยกันใช้เวลาประมาณเกือบ2เดือนจนสุดท้ายโรงพยาบาลที่น้องอยู่นะคะเคสนี้แล้วก็รับการรักษาเนี่ยค่ะ สามารถที่จะระดมทุนช่วยซื้อบัตรสุขภาพให้น้องได้และเปิดขายบัตรสุขภาพมีอีกหลายร้อยคนที่ยังเผชิญปัญหาแบบนี้ซึ่งเป็นเคสที่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจและก็ให้ข้อคิดมากค่ะ
ผมชอบกรณีนี้นะ มันแปลว่าแม้เราจะมีความติดขัดเรื่องกติกาเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่เราช่วยกัน
ขอให้คุณมีใจช่วยกันทุกคนเถอะมันจะผ่านอุปสรรคได้
ใช่ค่ะอันนั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
สำหรับผมนี่ก็คือการที่น้องชายรักชายคนหนึ่งจากคนที่เคยเที่ยวกลัวการตรวจ HIV
ครับ
จนแบบพามาตรวจได้
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยครับเขามาตรวจด้วยตัวเองคือ6เดือนครั้งเนี่ยเราไม่ต้องตามเขาแล้วเขาโทรมาบอกเราด้วยซ้ำว่าถึงเวลาแล้วนะพี่ผมกำลังจะเข้ามาตรวจ
อ่า อ่า ครับ
และที่สำคัญเขาไม่ได้มาแค่คนเดียวครับเขาชวนเพื่อนเพื่อนของเขาเองที่เขารู้สึกว่าเพื่อนเสี่ยงควรได้รับการตรวจเนี่ยมาตรวจด้วยนั่นหมายความว่าเราทำให้ชุมชนเนี่ยลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้
ครับ อืม
เมื่อเขาช่วยตัวเองได้เขาก็กลับมาช่วยสังคมเราได้เหมือนกันใช่
ใช่
อืม ก็ดีประทับใจ
ใช่
ใช่
ก็ยังเป็นกลไกแบบเดียวกันว่าถ้าเราหันมามองความจริงแล้วก็
ค่ะ
อือฮึ
ช่วยเหลือกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
มันก็ช่วยได้
ใช่
ใช่
อยากจะฝากอะไรไปถึง ประชาชนไหมครับว่าคุณจะมีส่วนร่วมทั้งประชาชนธรรมดาทั้งองค์กร
อ่า
บริษัทที่ประสบความสำเร็จ อ้าวคุณอุ๊ฝากก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ อยากจะฝากว่า HIV เป็นเรื่องที่นานแล้วนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะและถ้าทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจคนที่มี HIV นะมีสิทธิ์ทุกคนที่เป็น HIV นะคะทุกคนสามารถที่จะแต่งงานได้มีลูกได้นะคะทำงานได้ปกตินะคะแต่บางคนที่ยังเผชิญปัญหาโดยเฉพาะกลุ่มประชากรเฉพาะเนี่ยค่ะบางคนไม่มีทางไปเลยจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนาะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราต้องช่วยกัน
HIV เป็นเรื่องของทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราจะต้องมีน้องสักคนหนึ่งหรือตัวเราเองติดเชื้อ
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเราถ้าเขาติดเชื้อ เขาต้องมีวิธีในการป้องกันตัวเอง
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือการไปตรวจเลือด 2 ปีครั้งตอนนี้ฮะมันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนมั่วนะแต่มันหมายความว่าเขานี่แหละคือคนที่ดูแลตัวเอง
ค่ะ ป้องกัน
ป้องกัน
ในขณะเดียวกันเขานี่แหละนอกจากดูแลตัวเองแล้วเขานี่แหละเป็นคนที่ป้องกันสังคมเราสามารถช่วยสนับสนุนได้นะฮะคือเลิกตีตาจากหัวใจแล้วถ้าใครมีทรัพยากรพอเนาะ HIV AIDS ก็เป็นงานหนึ่งที่ทุกคนเกี่ยวข้องครับไม่ติดไม่ตายไม่ตีตาแน่นอนครับ
ค่ะ
ฝากไว้ครับอีก13 ปีเราจะกลับมาสัมภาษณ์กันใหม่ว่า โอ้โห
ยังอยู่นะฮะ
มีเสียงโอ้โห เราหวังว่าสิ่งที่ทั้งหน่วยงานแล้วก็ผมว่าไม่ใช่หน้าที่ของเฉพาะหน่วยงานหรือจะรัฐหรือจะใครก็ตามเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่จะดูแลสังคมของเราประเทศของเรา
ครับ
นะฮะขอบคุณทั้งสองท่านครับคุณนิพาคุณดนัยจาก2องค์กรนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีข้อมูลเพิ่มครับรายการเจาะใจได้ร่วมกับ TVO เนี่ยนะฮะมีกิจกรรม50 ปีปลูกไร่ปลูกรักให้พอเพียง ท่านผู้ชมสามารถได้ไปเรียนรู้วิถีเกษตรพอเพียงจากคนรุ่นใหม่โดยร่วมเดินทางไปกับคุณเป้อารักษ์ไปยังฟาร์มเฟรมฝ้ายจังหวัดน่านนะครับเพียงแต่คุณเขียนเรื่องราวของคุณเองแต่คุณต้องมีอายุ 20-30 ปีนะครับเขียนเล่าเรื่องความพอเพียงของคุณกับเพื่อนมาที่ Facebook ของเจาะใจหรือ Facebook ของสุขีกัมปนีภายในวันที่ 30 เมษายนผู้ที่ผ่านการคัดเลือก 4 คู่ 8 คนจะได้ไปเที่ยวทริปนี้พร้อมกับคุณเป้อารักษ์ในวันที่ 4 และ 5 พฤษภาคมนี้ครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ของเจาะใจกับสุขีคัมพานีพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมากับช่วงสุดท้ายของเจาะใจครับ